สวัสดีครับท่านผู้ชม หลังจากที่วิดีโอที่แล้วครับไปชมราคาอัปเดตล่าสุดเครื่องหิ้ว iPhone 6 และ iPhone 6 Plus มาแล้วนะฮะเรามาดูกันอย่างเป็นทางการดีกว่าครับว่า iPhone 6 และ iPhone 6 Plus เครื่องศูนย์ไทยนะครับจะวางขายเมื่อไหร่นะฮะล่าสุดทีมงานได้แอบได้ยินข่าวครับว่าตอนนี้ได้เดินทางเข้ามาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ iPhone 6 และ iPhone 6 Plus โดยจะเป็นเครื่องศูนย์ที่ขายผ่านทางโอเปอเรเตอร์ทั้ง 3 เจ้าอย่าง TrueMove H dtac และ AIS ยังติดอยู่เพียงอย่างเดียวครับ ว่าเมื่อไหร่ Apple จะประกาศรายชื่อและวันวางขาย iPhone 6 และ iPhone 6 Plus ในกลุ่มประเทศที่ 3 ออกมาอย่างเป็นทางการ ซึ่งบอกได้เลยครับว่าถ้า Apple ประกาศเมื่อไหร่ครับ บ้านเราก็พร้อมที่จะวางขายอย่างเป็นทางการแน่นอน สำหรับวันวางขาย iPhone 6 และ iPhone 6 Plus ในประเทศไทยครับ น่าจะไม่เกินสิ้นเดือนตุลาคมนี้ โดยมีการประมาณการว่าน่าจะเป็นพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคมนี่แหละฮะเพื่อนๆที่ไม่รีบร้อนนะครับก็รอติดตามกันนะครับ อีก 1 เดือนเท่านั้นครับ ก็จะได้เห็น iPhone 6 และ iPhone 6 Plus เครื่องศูนย์ไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะ ส่วนราคาที่มีการคาดการณ์นะครับว่าจะเปิดตัว iPhone 6 หน้าจอ 4.7 นิ้วเนี่ย จะอยู่ที่ 23,900 บาทใน 16 GB นะ ส่วน 64 จะเป็น 27,900 บาท ปิดท้ายด้วย 128 GB จะ 31,900 บาทนะครับ ส่วน iPhone 6 Plus ครับ 16 GB อยู่ที่ 26,900 บาท 64 GB 31,900 บาท และ 128 GB 34,900 บาทครับ อีกอึดใจเดียวครับ รอกันสักครู่เดียวครับ 30 ตุลาคมนี้ครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง วันที่น่าจะเป็นการวางขาย iPhone 6 และ iPhone 6 Plus ครั้งแรกในประเทศไทย อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube ครับ พิมพ์ SPECPHONE TV แล้วก็กด Subscribe ได้เลยครับ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆอย่างนี้จากทางทีมงานครับ สวัสดีครับ